จริงๆถ้าเราตายจากการเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะเราจะได้รู้ว่าไอ้เนี่ยฉันใกล้ตายแล้วฉันต้องรีบทำอะไรบางอย่างแล้วเพื่อให้จิตวิญญาณตัวเองมันมีความสงบมากขึ้น ความไม่สงบมันไม่ได้ทำให้เราตายแต่มันทำให้เราแบบ ไม่มีความสุขเราทำสิ่งต่างๆเพื่อรู้จักตัวเองเพื่อรู้จักตัวเองเพื่อตัวเองจะมีความทุกข์น้อยหน่อย แต่มันกลายเป็นว่าเราศึกษาทุกอย่างแต่เราไม่ได้ศึกษาตัวเอง เราอยู่กับทุกอย่างได้ทั้งหมดแต่เราอยู่กับตัวเองไม่ได้สิ่งต่างๆที่เราเป็นนะครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะนำไปสู่อะไร เราก็แค่เจออะไรเราก็เผชิญ พยายามหาอะไรที่ดีจากมันมีความรู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้นมันก็ดีหมด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับคุณพศิน อินทรวงค์ค่ะ ที่ At Work Co-working Space at Central World ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ใจกลางเมืองค่ะ ตั้งแต่คุณพศินได้ศึกษาเรื่องของจิตใจ ได้ไปบรรยายให้ความรู้กับผู้คนมากมาย หลากหลายอาชีพหลายกลุ่มมากเลย แล้วก็เวลาผ่านมาหลายปีได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างในคนแล้วก็โลกของเราแบบนี้ค่ะ
ผมว่าทุกยุคทุกสมัยคนเนื้อแท้เหมือนเดิม เพียงแต่บริบทห้อมล้อมมันแตกต่าง เรามีความกลัวเป็นของตัวเองเรามีความโกรธเป็นของตัวเองเราไม่อยากให้ผู้อื่นทำร้ายเรา เราอยากเป็นที่รัก พวกนี้มันเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนสิ่งที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมันก็เปลี่ยนไปครับ รูปแบบข้างนอกมันก็ต่างกันทีนี้ถ้าเรามองว่าทุกคนต้องการทุกคนอาจจะอยากเป็นอาชีพที่หลากหลาย แต่ในความอยากเป็นอาชีพนั้นนะมันก็ต้องการสิ่งเดียวกันก็คือการยอมรับ ถ้าเราถามว่ามนุษย์ทุกวันนี้ต้องการเป็นอาชีพ เหมือนกันไหมคำตอบก็คือไม่เหมือนกันแต่ลึกๆแล้วก็คือเหมือนกันนั่นแหละ มันก็คือสัญลักษณ์บางอย่างว่า เราอยากได้ความสุขเราเกลียดความทุกข์อยากให้ผู้อื่นรักไม่อยากให้ผู้อื่นไม่ชอบเราอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะมองให้เห็นว่าคนมันเป็นคนนี้เราก็ต้องมองให้มันทะลุ ทะลุไม่ว่ายุคใดสมัยใดมนุษย์ก็เหมือนกันเพียงแต่บริบทมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองผมว่าอย่างแรกในการเปลี่ยนแปลงของคนทุกคนหรือทุกเรื่องครับเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งนี้มันทำร้ายตัวเราอย่างไร เหมือนการอาหารการกินอย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนการกินเราต้องรู้ว่าไอ้ตอนนี้เรากำลังทำร้ายตัวเอง ถ้าเราไม่ยอมรับอันนี้ครับมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เราต้องยอมรับก่อนซึ่งเรื่องจิตใจมันเป็นเรื่องนามธรรมมันยากที่คนจะยอมรับ สมมติว่าเราหาเงินไม่พอเอ๊ะหรือเราความรู้น้อยเกินไปสมมุตินะครับสมมุติเรายอมรับเงี้ยมันจะเกิดการ ขนขวายหาความรู้แล้ว มันจะเกิดการแก้ไขปัญหาแล้วแต่มันมีความเป็นไปได้สูงว่าบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอยู่ใกล้ชีวิตเรามากมันไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจน ขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยมีแนวโน้มว่าเราจะไม่ได้มองมัน เพราะฉะนั้นอันแรกครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆคือการยอมรับ ยอมรับแล้วก็รู้ด้วยว่ามันทำร้ายชีวิตเราแล้วกลัว ว่าถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ชีวิตมันไม่น่าจะดีอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนแปลง
แสดงว่าขั้นแรกคือเราต้องรู้ตัวก่อนใช่ไหมคะว่าอะไรคือจุดด้อยของเราแล้วมองว่านั่นคือปัญหาแล้วเราถึงจะแก้ไขและปรับปรุงให้มันดี
ใช่ใช่เพราะมนุษย์เรามันจะไม่ทำอะไรถ้าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ การเห็นแก่ประโยชน์มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ การเห็นเป็นแก่ประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำถ้ามันเป็นประโยชน์ ที่มันไม่ได้เบียดเบียนใคร
ค่ะ
ถ้าเราแบบเห็นความไม่ดีในตัวเราอย่างเงี้ยแล้วเราไม่กลัว ว่ามันจะทำลายชีวิตเราหรือเราไม่ได้คิดว่าเอ๊ะถ้ามันหายไปมันจะส่งผลอะไรบ้างในด้านดีอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เปลี่ยน ซึ่งทุกคนก็ ทำได้อยู่แล้วทุกคนก็ทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำด้วยความตั้งใจในระดับไหน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะเห็นประโยชน์ กลัวโทษของมันขนาดไหนอันนี้มันก็ จะเป็นผลที่ทำให้เราใส่ความตั้งใจลงไปอะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมอยากมีชีวิตที่มีความสุข อันนี้คือประเด็นใหญ่
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเราเกิดมาเรามีชีวิตอยู่อย่างจำกัดอะทำไมฉันจะต้องมามีความทุกข์ มาเก็บกดมากดดันตัวเองทำไมฉันมีคนในครอบครัวแล้วเราจะคุยดีๆกับเขาไม่ได้ทำไมเราหงุดหงิดอะไรขนาดนี้อย่างนี้ครับ มันก็เป็นสิ่งง่ายๆเพียงแต่ว่า ไอ้สิ่งเนี้ยมันก็แล้วแต่คนบางคนเขาก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ตั้งคำถามแบบนี้ แต่เพียงแต่ว่าตัวผมโชคดีตรงที่ว่าผมถามว่าเราทำไมเราต้องมีความทุกข์ แบบนี้แล้วไอ้ความทุกข์คนเดียวไม่พอเราก็สร้างทุกข์ให้คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าเพื่อที่ชีวิตเรามันจะได้มีความสุขมากขึ้นอย่างนั้นครับ กระบวนการเจริญสติมันเป็นขั้นตอนการฝึกให้ไม่เสพติดกับความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ทีนี้ไอ้เสพติดความคิดและอารมณ์ของตัวเองเนี่ยถ้าเราฝึกที่ค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นในความคิดความรู้สึกของเราได้เนี่ยไอ้นี้มันเป็นต้นทาง ของความสุขทุกๆอย่างอยู่แล้ว เพราะปัญหาทุกอย่างมันมี2อย่างครับปัญหาภายนอกกับภายในถูกไหม ปัญหาภายนอกเช่นสมมุติว่าเราป่วยเป็นโรคร้ายอันนี้คือปัญหาภายนอกซึ่งเราต้องจัดการ แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่นี้มันมีความกังวลกับโลกด้วย ไอ้โลกเนี่ยคือปัญหาภายนอกซึ่งการเจริญสติอาจจะไม่ได้ช่วยแต่การเจริญสติมันมาช่วยให้คลายความกังวลพวกนี้ได้ มันก็จะช่วยทุกๆเรื่องครับที่เป็นปัญหาเรื่องจิตใจเช่นความเหงาความเศร้าความเบื่อความท้อแท้หดหู่ความโกรธอะไรพวกนี้มันช่วยเรื่องพวกนี้ได้แต่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าแบบเราทำวันสองวันแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยมันต้องใช้เวลาแต่ว่าช่วยได้แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆฝึกไปถ้าเราอยากให้มันได้ผลลัพธ์ไปเรื่อยๆเราก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆผมว่าอย่างหนึ่งเลยที่คนน่ะมักจะแบบ ไม่เชื่อคือการเจริญสติมันให้อะไรมากกว่าที่เราคิด การเจริญสติเนี่ยมันสามารถทำให้เราฉลาดขึ้น ทุกๆคนนะครับจะฉลาดกว่าเดิมจากจุดที่ตัวเองเป็น เพราะว่าการเจริญสติมันทำให้เราเห็นอารมณ์ตัวเองละเอียดมันทำให้เรามีความลึกประณีตในชีวิต เราจะเห็นหมดไอเนี้ยเราพูดอย่างเงี้ยเพราะอารมณ์ตัวเนี้ยมันมาขับเคลื่อนให้พูดอย่างนี้ ตอนนี้เรามีความริษยาขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เรามีความโกรธขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เรามีความ ไม่มั่นใจขึ้นมาแล้วนะ การเห็นพวกนี้บ่อยๆครับมันทำให้เราเริ่มเข้าใจคนอื่นเพราะคนอื่นก็คล้ายๆเรา แล้วมันทำให้เรามีความลุ่มลึกในการมองสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคม เหมือนเวลาที่เราเห็นตัวเองละเอียดเนี่ยสมมติว่าเรามานั่ง กลางห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับเราก็จะเห็น จังหวะของคนจังหวะของสังคมจังหวะของการเร่งรีบจังหวะของความกลัวซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรลึกลับอะไร แต่คนเขาไม่เชื่อว่าการเจริญสติมันให้ขนาดนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงพยายามจะเชิญชวนให้คนมาทำมันทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นเพราะคุณเข้าใจคนอื่น คุณเข้าใจตัวเอง แต่ว่าความดีของการเจริญสติมันเยอะเกิน เยอะเกินจนเราไม่เชื่อ มันเหมือนกินไอ้แค่ยาเม็ดเนี้ยเหรอแล้วมันจะทำอะไรได้หลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่น่าเชื่อครับมันเป็นนวัตกรรมที่ดีเกินเหตุบางทีเราไม่เชื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันดีได้ขนาดนั้น
ก็ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่ลองมาทำดูใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เป็น มันไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราจะได้เสพสิ่งนั้น มันเหมือนผลไม้ครับเราจะเห็นเราจะเฉือนมันออกมาเป็นชิ้นๆเราจะคลี่ดูเราจะไปดูองค์ประกอบ มวลสารมันว่าไอ้ผลไม้เนี่ยมันมีสารอะไรมั่งเราก็พูดได้อะไรได้แต่เราไม่ได้กินน่ะ อย่างเดียวที่เราต้องทำคือเราต้องกินมันกินมันแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันหวานจริงๆนะมันรสชาติดีจริงๆมันเป็นเรื่องอย่างนั้นนะครับ ผมจะทำกิจกรรมที่มันอยู่ภายในเยอะกว่ากิจกรรมที่ส่งออกไปภายนอก อย่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งออกไปภายนอกแต่มันก็ยังมีส่วนที่อยู่ภายใน ที่เราคิดกับตัวเองและสะท้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะไม่ค่อยได้เดิน เดินแล้วก็ส่งออกไปอ่ะนึกออกไหมครับ เดินสมมติว่าเราไปเดินดูของเงี้ยเราจะส่งจิตออกไปข้างนอกผมจะไม่ค่อยอยู่ในโหมดนั้น โดยความบังเอิญของชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ เช่นเราอ่านหนังสือเนี่ยก็คือมันเป็นมวลรวมถูกไหม ถ้าเราดูอารมณ์มันจะตีบเข้ามาหาตัวเอง หรือเรากำลังแบบสมมุติว่าเรากำลังประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นมวลรวมที่ตีบเข้ามาหาตัวเอง ส่วนใหญ่อันนั้นก็คืออยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองไม่ได้หมายความว่าไปนั่งคนเดียว แต่มันเป็นอะไรที่แบบอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็มันอยู่ที่ตัวตนของแต่ละคนนะ บางทีเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าแต่เราอยู่กับตัวเองก็ได้ หรือบางทีคุณอยู่กับตัวเองคุณอยู่คนเดียวแต่คุณไม่อยู่กับตัวเองก็ได้ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าจำนวนนับของคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ มันอยู่ที่สภาวะภายในของเราว่าเราอยู่กับอะไร ผมก็เลยใช้คำว่าเนี่ยอยู่กับตัวเองเยอะ
คุณพศินมองว่ามันจำเป็นอยู่ไหมที่เราจะต้องอยู่กับตัวเอง
ผมว่ามันเป็นพื้นฐานชีวิตนะ มันมากกว่าคำว่าจำเป็นเพียงแต่ว่าไอ้ความจำเป็นเนี้ยคือถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ตาย แต่จริงๆทุกๆคนเนี่ยเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณกันหมด เพียงแต่ว่ามันไม่มีแบบ หมอมาบอกเรามาฟันธงแต่จริงๆคุณลองดูความทุกข์ความสุขในชีวิตของคุณก็ได้ สมมติว่าทำไมคุณอยู่ในที่ดีๆแอร์เย็นๆคุณมีร่างกายแข็งแรงมีหน้าตาสวยหล่อแต่งตัวดีๆอ่ะแล้วทำไมคุณมีความทุกข์ล่ะ นี่คือความเจ็บป่วยในจิตวิญญาณทำไมคุณร่ำรวยมีเงินขนาดนี้แต่ทำไมคุณมีความกังวล ในเมื่อคุณมีเงินเพื่อไม่กังวลแต่มันกลายเป็นคุณมีเงินแล้วคุณกังวล หรือคุณไม่มีเงินคุณก็กังวลอีก เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือความเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตาย จริงๆถ้าเราตายจากการเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะเราจะได้รู้ว่าไอ้นี่ฉันใกล้ตายแล้วฉันต้องรีบทำอะไรบางอย่างแล้วเพื่อให้จิตวิญญาณตัวเองมันมีความสงบมากขึ้น ความไม่สงบมันไม่ได้ทำให้เราตายแต่มันทำให้เราแบบ ไม่มีความสุขซึ่งความสุขมันก็เหมือน ไม่มีอาหาร ทางจิตวิญญาณอาหารกายก็คือเรากินอาหารดีๆถูกไหมครับความสุขความประณีตของความสุขมันก็คืออาหารใจ คือเราเลยกลายเป็นคนที่แบบมีชีวิตแต่เหมือนกับว่าเหมือนไม่มีชีวิตเราทำทุกอย่าง เพื่อรู้จักตัวเองนะครับ เราทำสิ่งต่างๆเพื่อรู้จักตัวเองเพื่อรู้จักตัวเองเพื่อตัวเองจะมีความทุกข์น้อยหน่อย แต่มันกลายเป็นว่าเราศึกษาทุกอย่างแต่เราไม่ได้ศึกษาตัวเอง เราอยู่กับทุกอย่างได้ทั้งหมดแต่เราอยู่กับตัวเองไม่ได้ ก็คือเรามีสมาธิอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า แล้วเราก็มีสมาธิกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปเรื่อยๆอย่างนั้นมันก็คือไม่ได้ไปคิดว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่อะไรสิ่งนี้มันจะคนชอบไหมหรือสิ่งนี้มันจะ ดูแลสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับมีสมาธิกับมันทั้งหมด อันนี้ผมว่าก็คือการทำงานที่มันเป็นการปฏิบัติธรรม
แล้วจำเป็นไหมคะว่างานนั้นมันต้องสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นด้วยอะ
ผมว่าในโลกนี้ถ้ามันเป็นงานที่สุจริตนะมันไม่มีงานไหนมันไม่มีคุณค่า ทุกงานนะคือมีคุณค่ากันหมดเพราะว่าโลกมันอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้ามันไม่มีคนนี้ทำคนนี้ก็ ทำต่อไปไม่ได้ผมว่าทุกอาชีพในโลกอ่ะมันมีคุณค่าหมดเพียงแต่ว่าเราถูกสอนให้เปรียบเทียบซึ่งสิ่งที่เปรียบเทียบเรามักจะเปรียบเทียบเป็นตัวเงิน ทุกคนลองสังเกตดูเราจะใช้คำว่าคนนี้เป็นคนเก่ง เพราะว่าเขามีความประสบความสำเร็จ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ผูกเชือกเก่งผูกเชือกเก่งและแน่นมากแต่การผูกเชือกนั้นน่ะมันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม เราก็จะไม่เรียกเขาว่าคนเก่ง แต่เราเรียกจะว่าคุณผูกเชือกเก่งเป็นแค่คนผูกเชือกเก่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเราสำเร็จเนี่ยเขาจะเรียกเราว่าคนเก่งแต่จริงๆทุกอาชีพมันเหมือนธรรมชาติผมเคยเขียนในหนังสือนะครับว่ามันมีแต่มนุษย์ที่บอกว่าเนี่ยดอกกุหลาบราคาแพงดอกหญ้าราคาถูกแต่ธรรมชาติมันไม่ได้ตีความอย่างนั้นทีเนี้ยมันก็เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจครับที่บางทีเราทำอาชีพที่มัน ได้เงินน้อยพูดง่ายๆแล้วเราก็ไปตีตามมูลค่าเงิน ว่าคุณค่าอาชีพเรามันมีตามมูลค่าแต่จริงๆคุณค่ามันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ มูลค่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ของบางอย่างที่มีมูลค่าแต่มันอาจจะไม่มีคุณค่าเลยก็ได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันของบางอย่างที่ มีคุณค่าที่มันสูงมากมันอาจจะขายไม่ได้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตลาดต้องการ มันคนละเรื่องกันนะครับ ผมว่ามันเหมือนกับว่าเราจัดงานใหญ่ๆงานหนึ่งแน่นอนเราต้องรู้ว่าอะไรสำคัญอะไรคือจุดที่สำคัญ แต่เราต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้สิ่งที่เราแบบไม่ได้คาดฝัน แต่ชีวิตมันเป็นสเกลใหญ่กว่างานงานหนึ่ง ชีวิตมันมีทั้งวันเวลามันมีทั้งเราเจอใครเราก็ไม่รู้ อยู่ดีๆเราออกไปโดนรถชนนี่ทุกอย่างที่เราวางแผนก็เปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นแผนนะครับมันวางได้แต่มันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นเสมอ และเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจ ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นหรือไม่จำเป็นต้องดีใจถ้ามันเป็นอย่างนั้น เพราะเดี๋ยวมันก็มีแผนต่อๆไปวันเวลามันเดินไปเรื่อยๆครับไอ้วางแผนวางกันได้มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือการยึดติดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเท่านั้น ชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะมันถึงจะเป็นชีวิตที่ดี บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่มันก็ดีได้หรือบางทีวันนี้มันดี มันก็ไม่ได้การันตีว่าพรุ่งนี้จะดี สิ่งต่างๆที่เราเป็นนะครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะนำไปสู่อะไร เราก็แค่เจออะไรเราก็เผชิญ พยายามหาอะไรที่ดีจากมันมีความรู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้นมันก็ดีหมด มันก็ได้เรียนรู้บ้างบางอย่างก็ทำให้เราเข้าใจคนอื่น บ้างเหมือนกันถ้าสมมุติว่า ให้เราย้อนเวลากลับไปแล้วทำทุกอย่างให้มันดีเราเอาไหมเราก็ไม่เอาเพราะเรารู้ว่าไอ้ของนั้นน่ะมันมีค่า ถูกไหมไอ้การอกหักครั้งนั้นนี่มันมีค่ามากมันทำให้เราฟังเพลงเพราะขึ้นทำให้เราดูงานศิลปะสวยขึ้นดูหนังอินขึ้นแล้วก็คุยกับคนรู้เรื่องเพราะฉะนั้นไอ้ความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรพวกนี้ครับมันสำคัญเพียงแต่ว่า
มันสอนเราเนาะ
เราสามารถทดลองได้และเจ็บปวดได้เพียงแต่ว่าอย่าให้มันมาก ถึงขนาดที่ว่ามันทำลายชีวิตเราทุกคนก็ มีบททดสอบมีอะไรซึ่งต้องเรียนรู้ซึ่งไอ้ความผิดหวังมันก็จำเป็นมากๆ
ภาวะซึมเศร้าหรือว่าโรคซึมเศร้าที่เราเห็นว่าตัวเลขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแทบจะทุกช่วงวัยเลยอะค่ะอันนี้จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่โลกมันหมุนเร็วหรือว่าเป็นที่จิตใจเราไม่เข้มแข็งพออะค่ะ
ครับ คือมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมครับมันมีส่วนสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคือถ้าสิ่งแวดล้อมวุ่นวายแนวโน้มที่จิตใจเราวุ่นวายมันก็มีทีเนี้ย โลกทุกวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนทรัพยากรโลกมันมากกว่านี้ แล้วคนก็น้อยกว่านี้ถูกไหมครับแต่ทุกวันนี้ทรัพยากรมันลดลงแต่คนเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแค่เราแย่งของอย่างเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นคำตอบแล้วว่าทำไมชีวิตมันถึงเหนื่อยมากขึ้นอย่างนั้นครับทุกคนต้องการเงินเหมือนกัน ต้องการอำนาจเหมือนกันต้องการที่ดินเหมือนกัน ต้องการงานเหมือนกัน คนแย่งเยอะขึ้นแต่ของเหล่านี้มีน้อยลงการดิ้นรนนี่มันนำมาสู่ปัญหาหลายอย่างครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเราเครียดจากนอกบ้านพอเรากลับเข้าไปบ้านไอ้ความเครียดมันไม่ได้อยู่หน้าบ้านเรา มันตามเราเข้าไปด้วยถูกไหมครับพอเรามีปัญหาการแข่งขันที่มันมากขึ้นมันก็พันไปสู่ปัญหาครอบครัว
ค่ะ
พอมีปัญหาครอบครัวพ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆระหว่างพ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆที่ชีวิตชิลๆสบายๆ กับพ่อแม่ที่มีลูกเล็กและชีวิตแบบปากกัดตีนถีบเนี่ยครับวิธีเลี้ยงลูกมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกอย่างครับมันไม่ได้แยกเป็นส่วนๆมันพังอันนึงอีกอันนึงมันจะพังไปด้วยเหมือนร่างกายเราเนี่ยครับถ้าเราเป็นโรคชนิดหนึ่งทำให้อวัยวะบางส่วน ทำงานได้ไม่ดีแรกๆมันก็เป็นแค่จุดเดียวแต่พอตอนหลังๆมันก็เป็นทั้งระบบเหมือนกันครับ
ทีนี้พอเป็นทางระบบสิ่งแรกที่เราต้องจัดการหรือว่าดูแลมันให้ดีที่สุดคือภายในเราก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพราะว่าโลกเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ทันทีทันควัน เช่นปัญหาไอ้พวกความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องทรัพยากรอะไรพวกนี้เราตัวเล็กๆเราไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ทันทีแต่มันก็เป็นหน้าที่นะครับที่ต้องทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพียงแต่ว่า ในเรื่องของระดับบุคคลเนี่ยทุกคนก็ควรจะมีวิชาชุดวิชาหรือว่าต้องมีกระบวนการที่จะผ่อนคลายตัวเองพูดง่ายๆอันนี้เป็นหน้าที่ของคนแต่ละคนที่ต้องรู้ตระหนักว่าอันนี้สำคัญ
เด็กมักจะดูโซเชียลมีเดียแล้วก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งคนไม่รู้จักที่อยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็มาเปรียบเทียบมาด้อยค่าตัวเองทำให้เกิดความซึมเศร้าขึ้นไหมคะเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีการเปรียบเทียบแบบนี้อะค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนครับเพราะมนุษย์พอเปรียบเทียบเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมนุษย์เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ดีกว่าเรา ทีเนี้ยเมื่อก่อนเราเปรียบเทียบตัวเองสมมติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเราเปรียบเทียบกับตัวเองคนในหมู่บ้านกับเราแต่ทุกวันนี้เราเห็นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้โลกมันเชื่อมโยงถูกไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยรถเบนซ์อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยแต่ทุกวันนี้เราอาจจะเปรียบเทียบความร่ำรวยแบบไม่ได้เปรียบเทียบเฉพาะคนไทยแล้วเราเปรียบเทียบระดับโลก เพราะฉะนั้นมันก็ up level ขึ้นไปอีกมันเกิดการเปรียบเทียบเยอะขึ้นนะครับแต่จริงๆตัวผมเองผมไม่ได้เชื่อว่าเปรียบเทียบเฉพาะวัยรุ่นนะครับผมเชื่อว่าทุกเพศทุกวัย มันมีการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าในความเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้ครับการแสดงออกที่เขาไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มันทำได้ง่ายกว่า เวลาที่จะแสดงออกเนี่ยเราจะเห็นในโซเชียลมีเดีย ฐานของคนอายุน้อยก็มีแนวโน้มจะแสดงออก ความคิดเห็นมากกว่าคนอายุมากโดยเฉพาะความคิดเห็นในเชิงลบนะครับถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขา เหมือนกับภาระหน้าที่สิ่งต่างๆน้อยกว่า การรักษาภาพลักษณ์ใดๆก็น้อยกว่าแต่อันนี้มันเป็นแค่ภายนอกนะครับแต่ภายในผมว่าคนไม่ต่างกัน ผมว่าผู้ใหญ่ก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกัน ผมว่าการดูแลเด็กๆนะครับเด็กทุกคนน่ะต้องการความรักความอบอุ่น ไอ้สิ่งนี้สำคัญซึ่งสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่การสั่งสอนน่ะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะอยู่ด้วยกันมันต้องอยู่ด้วยกันให้มีความสุข อยู่ด้วยกันด้วยความรู้สึกที่มันเบิกบานยินดีสนุกร่วมกันอย่างเงี้ยอย่าไปอารมณ์เสียใส่กัน ระหว่างครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งอาจจะมีพ่อแม่ที่เข้มงวดพ่อแม่อาจจะเก่งเลยก็ได้นะครับสอนสิ่งต่างๆมากมายแต่ผมว่าพื้นฐานเด็กคนที่อยู่มีความสุข มีสุขภาพจิตที่ดีมันมีผลมากกว่า เพราะจริงๆแล้วความรู้สมัยนี้มันเป็นของหาง่าย สมัยก่อนความรู้หายากแต่เดี๋ยวนี้ความรู้หาง่ายมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่คนขาดกันมากขึ้นก็คือความสุขในชีวิตอะความสุขในชีวิตมันไม่ใช่การอบรมสั่งสอนนะครับแต่มันเป็นการอยู่ด้วยกันพูดดีๆกันไม่ทะเลาะกัน มีอะไรก็อลุ่มอล่วยกันในครอบครัวแบบเนี้ย ผมว่าไอ้สายสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันมีค่า แล้วพอโตไปเขาจะค่อยๆเรียนรู้เองครับ โดยที่เราบางทีเราไม่จำเป็นต้องสอนอะไรมากมายก็คือแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยเราจะไปดูถูกสติปัญญาของคนแต่ละคนไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยมัน มีสติปัญญาบางอย่างเป็นของตัวเอง แต่เพียงแต่ว่าเรา สร้างเขาเรียกว่าสร้างระบบชีวภาพของชีวิตอะให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ให้มันงอกงามขึ้นมา เด็กทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ของเขาเด็กทุกคนมันมีมุมมองที่ดีๆของเขาอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราทำให้เขาความสุขเขามันหายไปอ่ะไอ้พวกนี้มันก็จะไปบล็อกหมดเลย ในทางตรงข้ามผู้ใหญ่เองก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากเด็กๆได้เหมือนกัน เหมือนผมเวลาผมเห็นเด็กๆเนี้ยผมก็เรียนรู้ผมดูเอ๊ะทำไมเขามีความสุข มากๆเลย ทำไมเขาไม่ค่อยมีความกังวลอะไรมันก็เป็นวิธีคิดที่แบบเราสามารถเรียนรู้ได้ครับผมว่า วิธีที่เข้าถึงความสุขอะผมว่าเด็กเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โดยเฉพาะเด็กเล็กๆอะครับเขามีความบริสุทธิ์มากอะอย่างอยู่ในห้องเนี้ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่อยู่ก็จะเบื่อต้องเล่นโทรศัพท์ต้องอะไรแต่ถ้าเป็นเด็กอยู่เขาก็สนุกได้เขาก็ปีนโต๊ะเก้าอี้ได้ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันหายไปจากชีวิตเรา ที่จริงเราควรจะเติบโตมาเป็นคนที่มีความรู้มากแต่ก็มีความไร้เดียงสา มีอะไรที่ไม่ซับซ้อนแบบเด็ก แต่ว่าเรากลายเป็นว่าเราได้อย่างหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งมันหายไปอะซึ่งเด็กเขายังสมบูรณ์อยู่ครับเราก็ต้องพยายามเลี้ยงดูไม่ให้ไอ้สิ่งนั้นนะมันถูกทำลายไปเด็กส่วนใหญ่รวมถึงคนในสังคมส่วนใหญ่อาจจะเติบโตมาด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเองจะมีค่าต่อเมื่อ อะไรบางอย่างเข้ามาแปะตัวเองมันถึงจะมีค่าแต่จริงๆมนุษย์มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคนจริงเกิดมาเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวเองแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเราเติบโตขึ้นมาเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบสละออกอะไม่ใช่แบบพยายามเอาเข้าตัวเองเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังขาด แต่ทีเนี้ยระบบวิธีคิดต่างๆเนี่ยเราสอนให้เขารู้สึกว่าตัวเขามันไม่ได้มีค่าแต่ตัวเขาต้องมีอะไรบางอย่างเขาถึงจะเป็นคนที่อยู่อีกแบบหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับ มันทำให้รู้สึกว่าเขาขาดอะ
เหมือนพ่อแม่จะคาดหวังว่าต้องเรียนหนังสือให้ได้เกรดเท่านี้เท่านี้เด็กถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเมื่อทำสิ่งนั้นได้สำเร็จแบบนี้ป่ะคะ
ใช่ครับก็เหมือนเราอยากเป็นอะไรสักอย่างนึงครับ เราอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างหนึ่ง ความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่าตัวเองพอใจ แล้วออกไปแสวงหาสิ่งต่างๆกับความรู้สึกว่าตัวเองขาดแล้วไปแสวงหามันไม่เหมือนกัน คือถ้าเรารู้สึกว่าเราพอใจชีวิตเราแล้วเราออกไปทำงานการทำงานของเราส่วนใหญ่มันจะเป็นการแบ่ง การเผื่อแผ่มันก็อาจจะเอาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแบ่งปัน แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราขาดอะไรบางอย่างการทำงานของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเอาสิ่งต่างๆมาพอกเข้าไปในตัวเอง ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันไม่ได้ดีกับโลก คือมันดีกับตัวเราอะครับดีกับครอบครัวของเราแต่มันไม่ได้ดีกับทั้งหมดแต่ผมไม่ได้บอกว่าการแสวงหามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเราทำภายใต้ความรู้สึกว่า ตัวเราก็มีคุณค่าในตัวเองอย่างเงี้ย มันดีกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าแล้วเราก็ไปไขว่คว้าบางอย่างเพื่อให้ตัวเองมีค่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมยังเชื่อในเรื่องของมนุษย์นะ มนุษย์เรามันมีสายสัมพันธ์ที่มันพิเศษมากๆอย่างพ่อแม่เนี่ยบางทีเราโกรธแต่ลึกๆเราก็รักถูกไหมหรือเราเป็นลูกเราโกรธทะเลาะกับพ่อแม่แต่ลึกๆเราก็รู้สึกไม่ดีอะ
ใช่ อืม
เวลาเราพูดไม่ดีกับแม่เราบางทีถ้าเราทะเลาะกับท่านเราอาจจะพูดไม่ดี
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกผิดนะครับ
ใช่
เรารู้สึกผิดพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกได้ไม่ดีเท่าที่ควร ผมว่าเขาก็รู้สึกผิด ลูกที่ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรผมว่าเขาก็รู้สึกผิด แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราเอาแต่ชั้นนอกมาคุยกันนะแต่เราไม่ได้คุยเนื้อแท้กันนะมันเลยกลายเป็นคำพูดที่ว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้ไม่กตัญญูอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเอาพ่อแม่เอาคู่เนี้ยมาคุยกันเขาก็ ถ้าเขาได้เปิดอกคุยกันนะเขาจะรู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในกลุ่มเราพูดวิพากษ์วิจารณ์คนคนหนึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เกลียดชังเขาขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นบริบทที่อยู่อะครับมันเป็นสิ่งที่ เป็นจุดที่เราอยู่ณเวลานั้นนะ แต่จริงๆผมว่า ผมเคยคุยกับเด็กๆจำนวนมากนะครับเขาก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น เพียงแต่ว่าแน่นอนต้องการให้พ่อแม่เข้าใจทุกคนน่ะไม่ชอบให้ใครทวงบุญคุณ ถูกไหม
ค่ะ
เวลาเราเป็นผู้ให้กับผู้รับนี่เราทำในบริบทที่ต่างกันถ้าเราเป็นผู้ให้ เราควรจะให้แล้วเราก็ลืม อันนี้คือหน้าที่ของผู้ให้ ส่วนหน้าที่ของผู้รับเนี่ยก็คือจำว่าใครให้ แต่ทีนี้ถ้าทำกลับกันน่ะมันเป็นปัญหาคือคนให้ไม่ลืม แล้วคนรับก็ไม่ได้จำ แต่จริงๆทุกคนควรไปทำในส่วนตัวเอง ผมว่าพอมีเทคโนโลยีมนุษย์ก็ปรับตัวครับเราอย่าลืมว่า300ปีก่อนเนี่ยถ้าเราย้อนเวลากลับไปมนุษย์ผลิตเครื่องจักรไอน้ำได้ ตอนนั้นเขาคิดว่าโลกก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแล้วมนุษย์ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแต่มนุษย์ก็ยังมีวิวัฒนาการ อยู่มาได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกันเวลาที่มันมีอะไรเข้ามาใหม่ๆเวลามีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงเราก็จะรู้สึกว่าแล้วเราจะอยู่กันยังไงแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็อยู่กันได้ครับมันก็จะเกิดการปรับตัวเพียงแต่ว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองก็คือตัวเองมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็พยายาม ทำให้เต็มที่พร้อมกันนี้ถ้าคุณอยากจะไม่ได้งงนาน ไม่ได้ใช้เวลาช็อกนานนะครับเราก็ต้องมีความรู้ หาความรู้อยู่เสมอๆอย่างเงี้ย คือผมว่าทุกเรื่องครับในชีวิตมันมีสมหวังมีผิดหวัง สิ่งที่เราต้องทำคือเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเราวิพากษ์วิจารณ์บนฐานข้อมูลเราอย่าใช้ความรู้สึกเท่านั้นเอง มันก็สามารถที่อยู่ร่วมกันได้คือคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องแยกให้ออกว่าเนี่ยคือความคิดของฉัน นี่คือความเชื่อของฉัน นี่คือความรู้สึกของฉันหรือนี่คือข้อมูล เวลาเราคุยกันเราต้องคุยกันที่ข้อมูลนะครับไม่คุยกันว่าใครคิดยังไงแต่เอาข้อมูลมากางกันแล้วก็ จะต่อสู้อะไรกันก็ต่อสู้ทางข้อมูลแต่ละเรื่องเรามันไม่ใช่เรื่องที่พันกันแล้วมันคิดองค์รวมได้มันต้องมีการคิดเฉพาะเรื่องนี้เรื่องนี้ตกลงมันควรจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องนี้เป็นยังไงมันถึงนำไปสู่การเชื่อมโยงอย่างอื่นแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราเหมือนกับคนที่เป็นสามีภรรยาทะเลาะกันนะครับสมมติว่าวันนี้ สามีมาสาย แต่วิธีการคุยของเราก็คือตอนนั้นน่ะเธอทำอย่างนั้นตอนนั้นเธอทำอย่างนี้แต่มันควรจะเป็นการคุยที่เฮ้ยเธอทำไมวันนี้เธอมาสายถูกไหมมันคุยกันเป็นเรื่องๆอะครับแต่เราไม่ได้คุยอะไรกันเป็นเรื่องๆอะเพราะฉะนั้นพอเราคุยอย่างนี้ครับมันหาข้อยุติไม่ได้ แต่ว่าทุกอย่างก็คือการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถ้ามากกว่านั้นก็หาข้อมูลให้มันรอบด้านแล้วก็ พยายามที่จะฟังและฟังอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะคนที่คิดไม่เหมือนเราเราก็ฟังมากๆว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีวิธีคิดอย่างนี้ เพราะอะไรก็ตามแต่ที่คนเชื่อกันเป็นล้านๆคนนะครับ มันไม่ได้มีถูกผิดดีเลวซะทีเดียว มันต้องมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยถูกไหมครับถ้าสมมติว่าคนเชื่ออย่างเงี้ย10 ล้านคน อีกแบบนึงก็มีคนเชื่ออีก10 ล้านคนแสดงว่าไอ้สองอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีถูกผิดอะไรซะทีเดียว